สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างมาฝากกันเช่นเคยนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีตัวอย่างนะคะ หลายแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Cross Pentel Parker แล้วก็ดินสอ Rotring นะคะ ปากกาก็จะมีทั้งเป็นตัวลูกลื่น แล้วก็ตัว Rollerball นะคะ หมึกเจลนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ในแต่ละรุ่นกันนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ เป็นตัว Cross Century นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นพรีเมียมนะคะ สีออกดูหรูหรามากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีโครมทองนะคะอ่าเห็นไหมคะดู คืออย่างบางท่านเคยบอกว่าโอ้ยเคยใช้ปากกา Cross นะคะที่ไม่ใช่ตัวแท้อ่าเป็น Cross อ่าเลียนแบบอย่างเงี้ยนะคะ ความเงาแล้วก็สีนะคะ ถ้าเกิดเวลาเห็นตัวของแท้เนี่ย มันจะค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะคะ ดูความเนียบของเขานะคะ อันนี้ก็คือถึงถามว่า เอ๊ะทำไมในแต่ละรุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อที่ราคาแตกต่างกัน มันขึ้นอยู่กับวัสดุ ขึ้นอยู่กับตัวโมเดล แล้วก็การที่ดีไซน์ออกมาอย่างตัวนี้นะคะ Cross Century นะคะ วัสดุโครมของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะดูเรียบเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในตัวด้ามก็จะมีลายเส้นเป็นอย่างนี้นะคะ Signature ของตัว Century ในส่วนของตรงแหนบนะคะ รุ่นนี้มีทั้งที่เป็นแหนบสีเงินแล้วก็แหนบสีทองนะคะ ราคาแตกต่างกันประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ ถ้าเกิดแหนบเงินจะค่อนข้างถูกกว่า ตัวนี้เป็นตัวแหนบสีทองนะคะ อะไหล่ทองนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Cross นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราซูมใกล้ๆเห็นไหมคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นมีโลโก้ Cross นะคะ แล้วก็มีตัวกากบาทตรงนี้นะคะ เขียนว่า หนึ่งแปดสี่หก นะคะ Made in ยู เอส เอ อ่าตัวท็อปด้านบนตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีทองทั้งหมดเลย รุ่นนี้นะคะ ตรงปลายปากกาก็เป็นตัวโลหะทองแบบนี้นะคะ การใช้งานเป็นตัวแบบหมุน สำหรับรุ่นนี้นะคะ ใช้เป็นตัวหมึกลูกลื่นนะคะอ่าหมึกเป็นทรงสลิมแบบนี้นะคะ ปกติ Cross ลูกลื่นนะคะ เขาจะแถมมาเป็นตัวหมึกสีดำอ่าแล้วตัวในส่วนของหมึกสีน้ำเงินนะคะ เราสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะมีตัวรหัส number นะคะ อันนี้เป็นตัวแถมมาในด้ามนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ไซส์ medium นะคะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ไซส์เล็กก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ตัวหมึกเขาก็จะเขียนว่า made in China <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ก็แต่ว่าคืออย่างตัวแบรนด์ Cross เนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของอ่าภายใต้การที่เขาเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อคืออย่างสมมุติว่าเขาจะสั่งอะไรประกอบเนี่ย มันก็จะต้องมีตามมาตรฐานของเขานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล อันนี้ก็จะมี serial number ที่ตัวด้ามด้วยนะคะ ก็หมึกนะคะ เวลาที่เราจะซื้อเปลี่ยนเราก็พยายามดูรหัสของเขานะคะ แล้วก็ขนาดหัวหมึกนะคะ มีทั้ง M ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด Fine ก็คือ F เนี่ย ศูนย์จุดห้า ก็จะเป็นหัวเล็กหน่อยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดู ว่าทำชื่อ อ่า นี่นะคะ อันนี้นะคะก็ลูกค้าอยากได้เป็นชื่อ เต็มนามสกุลเต็ม อ่า ก็จะได้ออกมานี้รวมกันก็เกือบ ยี่สิบ กว่าตัวอักษรได้นะคะเนี่ย ดูเล็กแต่ว่าเวลาเราซูมก็มองเห็นชัดเช่นเดียวกันนะคะ แพ็กเกจกล่องของตัว Cross นะคะ ก็จะมาเป็นตัว body กล่องใหญ่อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะห่อของขวัญได้นะคะ เป็น optional นะคะ แล้วก็มีในส่วนของพวกแพ็กเกจถุง อ่า อันนี้ก็ optional เช่นเดียวกันนะคะ ตัว Cross ก็จะเป็นตัวหมึกลูกลื่นนะคะ รุ่นนี้ สำหรับตัวรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Pentel หมึกเจลนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็น Pentel หมึกเจลก็จะเป็นในส่วนของทรงเปิดปอกแบบนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวสีนิกเกิลก็คือสีออกเงินนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ rose gold นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูนะคะ บางท่านก็อยากจะไปเป็นของฝากนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณราคาหลัก ห้าหกร้อย นะคะ ก็สามารถได้ตัวหมึกเจลนะคะ แล้วก็ทรงปอกดูสวยงามนะคะ แหนบสี rose gold ก็สามารถทำชื่อได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ในส่วนของหมึกตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ย ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ใช้เป็นหมึกเจล ซึ่งเป็นตัวแบบนี้ อ่า หมึกเจลของ Pentel นะคะ ที่เป็น Energel แบบนี้นะคะ น้ำหมึกเขียนดีมาก แล้วก็ อ่า เป็นน้ำหมึก Made in Japan นะคะ แถมมาในด้ามเนี่ยเป็นตัวสีน้ำเงิน ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ หมึกเขาจะเขียนออกมาสีสดมากนะคะ สำหรับตัวนี้ อันนี้ อ่า ตัว Energel รุ่นนี้นะคะ มีน้ำหมึกสีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเขียวก็น่าจะมีนะคะ มีหลายสีนะคะ แล้วก็ อ่า น้ำเงินดำแดงอะไรประมาณนี้นะคะ สีมาตรฐาน คราวนี้ในส่วนของขนาดหัวหมึกนะคะ ก็มีในด้ามเนี่ยรุ่นนี้เขาให้มาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มนะคะ จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้ก็สำหรับเวลาคนเลือกนะคะ คือปากกาด้ามเดียวกันเนี่ย บางคนบอกว่า ขอหาปากกา ศูนย์จุดห้า นะคะ ตัวด้ามอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้อยากจะบอกนิดนึงว่า เอ่อ เรื่องหมึกไม่ต้องกังวลนะคะ พี่ซื้อปากกาหัว ตัวปากกา body เนี่ยรุ่นไหนไปนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนไอ้ตัวหมึกตัวนี้ได้เลย เพราะว่าไอ้คำว่า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย เวลาที่เรา เปลี่ยนนะคะ คือขนาดตัวด้ามของตัวไส้เนี่ยมันเท่ากัน มันจะแตกต่างกันแค่ไอ้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นเราเอา ศูนย์จุดห้า ซื้อหมึก ศูนย์จุดห้า มา แล้วเราก็ใส่ตัวไอ้ปากการุ่นเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แจ้งอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าบางคนนะคะ ขอหาปากกาชอบรุ่นนี้มากเลย แต่ว่ามันเป็น ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ อยากได้ปากกา ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นไม่ใช่ประเด็นนะคะ เราซื้อปากกาที่เป็นดีไซน์ที่เราชอบไป แล้วเราก็เปลี่ยนหัวหมึกนะคะ เวลาหมึก refill เนี่ย เราเอาเป็นหัวขนาดที่เราต้องการแค่นี้เองค่ะ อย่างรุ่นเนี้ยหมึกก็ราคาไม่สูงนะคะ อยู่ราคาประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทประมาณนี้นะคะ แล้วแต่แต่ละร้านนะคะว่าขายยังไงหรือว่าซื้อยกกล่องอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด อ่า คราวนี้สมมุติเราซื้อด้ามนี้มาแล้ว แต่เราอยากได้ตัวหัว ศูนย์จุดห้า เราก็ซื้อหมึก ศูนย์จุดห้า เปลี่ยน หรือว่า เฮ้ย เราอยากได้ปากกาหัวโตๆอ่ะ สัก หนึ่งจุดศูนย์ เราก็ซื้อไอ้ตัวเนี้ย ยี่สิบสามสิบ บาทเนี่ยมาเปลี่ยนนะคะ ก็มีให้เลือกหลายสีด้วย อ่า สำหรับตัวนี้คือหมึกเจลเนาะ โอเค ค่ะ เวลาเปลี่ยนก็ไม่ยากนะคะ เราก็สามารถที่จะหมุนแล้วก็อย่างนี้ได้เลย โอเค สำหรับตัวรุ่นถัดไปกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Pentel เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ Pentel ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูรหัสกล่องของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็นปากการุกรื่นนะคะ Pentel นะคะ ตัวนี้เป็นตัว บี แปดหนึ่งหนึ่ง ด้ามสีฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวลูกรื่น อ่า แปดหนึ่งหนึ่ง สีฟ้าก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เวลาเราทำชื่อออกมาเห็นไหม ค่อนข้างที่จะดูเข้ากันมากนะคะ ได้สีเดียวกันกับแหนบเลยนะคะ ก็สามารถใส่ชื่อยาวได้ ชื่อเต็มนามสกุลเต็มแบบนี้นะคะ อ่า ดูสวยงาม เวลาใช้งานก็เป็นแบบหมุนแบบนี้นะคะ อันนี้เรื่องของน้ำหมึกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหมึกลูกรื่นก็จะแตกต่างกับหมึกเจลเมื่อกี้นะคะ อ่า ข้อ เอ่อ ข้อแตกต่างก็แล้วแต่คนชอบนะคะ สำหรับตัวหมึกลูกรื่นตัวนี้จะใช้เป็นน้ำหมึกแห้ง หมึกเจลก็จะใช้เป็นตัว body หมึกพลาสติกแบบนี้นะคะ ที่เป็นหมึกเจล ใช้หมึกร่วมกันไม่ได้นะคะ สำหรับตัวนี้ หมึกลูกรื่นของ Pentel นะคะ อ่า body ของหมึกเป็นแบบนี้นะคะ Pentel จะเป็นหมึกน้ำ Made in ไต้หวัน แต่เมื่อกี้หมึกเจลเป็น Made in Japan เนาะ อ่ะ คราวนี้เวลาเราใช้งานก็เปลี่ยนหมุนแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้อีกข้อหนึ่งนะคะ ตัวลูกรื่นแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบรนด์ Pentel นะคะ มีแบรนด์ Parker Artifact นะคะ Rotring นะคะ สามารถใช้น้ำหมึกร่วมกันได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะถอดให้ดู ตรงนี้น่าจะมีตัวอย่างเนาะ ก็ประมาณนี้ มีตัวอย่างให้ดูนะ อ่า อย่างเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นตัวหมึก Artifact นะคะ ไซส์เดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้หมึก Rotring นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจลของ Parker จะเป็น body โลหะแบบนี้นะคะ แล้วก็หมึก Parker อ่า พวกนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะ เราก็ใช้ร่วมกันกับ Pentel ได้นะคะ มีลองเขียนตัวอย่างน้ำหมึกให้ดู อ่ะ วันนี้อย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกนะคะว่า เวลาเราซื้อไปสมมติเขาบอกอันนี้หมึกขนาดเท่าไหร่เนี่ย หัวปากกา อันนี้มันมาประมาณ ศูนย์จุดห้า เนาะสำหรับ Pentel นะคะ ซึ่งอย่างที่แจ้งก็คือไอ้ตัว หมึกดินหมึกที่มันโผล่ออกมาตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอแค่ชอบเลือก body ที่เราชอบ อย่างที่กี้บอกก็คือตัว Pentel ลูกลื่นรุ่นนี้นะคะ ใช้หมึก Artifact ได้ Parker ได้ Rotring ได้ Pentel เจล Parker ใช้ร่วมกันได้นะคะ แล้วก็ตัวหัวของขนาดหมึกเนี่ย เราจะไปเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า สีน้ำเงินสีดำก็สามารถทำได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกปากกานะคะ ให้เลือกตัว body กับสีที่เราชอบ ส่วนน้ำหมึกเราสามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้หมดนะคะ อ่า นี้เราก็จะได้ไม่ต้องติดปัญหาเรื่องว่า โอ๊ย อยากได้ปากกา ศูนย์จุดห้า เราเลือกรุ่นที่เราชอบก่อนเลยนะคะ อันดับแรก อ่า หมึกลูกลื่นก็จะประมาณนี้นะคะ เขียนลื่น แล้วก็ อ่า สีของน้ำหมึกก็จะแตกต่างกันแล้วแต่หมึกของยี่ห้ออะไรนะคะ โอเค อันนี้ตัวลูกลื่นของ Pentel นะคะ อันนี้ลูกลื่นของ Parker อย่างที่แจ้งเนี่ยใช้หมึก body แบบเดียวกัน เห็นไหมคะ อ่า ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Parker Jotter นะคะ เป็นรุ่น Standard นะคะ รุ่น Standard ก็คือในส่วนของตรงนี้จะเป็นตัว Stainless แล้วก็ body ที่เป็นสีๆตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ ใช้งานแบบกดก็ทำชื่อได้ปกติ อันนี้ Jotter นะคะ มีประมาณ สิบ กว่าสีนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว Vector Vector Standard นะคะ ก็มีหลายสีเช่นเดียวกันนะคะ body สีสีที่เราเห็นนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ลักษณะแหนบของตัว Vector ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นสแตนเลส มีระบุชื่อแบรนด์ Parker นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากทำชื่อนะคะ บนรุ่นนี้นะคะ เราต้องเลือกในส่วนที่เป็นสแตนเลส ก็สามารถทำได้นะคะ พื้นที่อาจจะไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ สัก ห้า หก ห้าถึงเจ็ด ตัวอักษรประมาณนี้ได้อยู่นะคะ ใช้งานแบบกด โอเคค่ะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ เราลองมาดูกันนะคะ ในส่วนของแบรนด์ดินสอ Rotring กันนะคะ แบรนด์ดินสอ Rotring เนี่ยก็จะมีอยู่หลายโมเดลนะคะ โมเดลในคลิปนี้ที่เราจะนำมาพูดกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Rotring หกร้อย กับ Rotring สามร้อย นะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ก็มีขนาดหัวของไส้ดินสอที่เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ คำว่า slash ศูนย์จุดห้า ก็คืออะไร คือใช้สำหรับไส้ดินสอที่เป็นตัวไส้ ศูนย์จุดห้า นะคะ slash ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือไส้ดินสอที่เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เราอาจจะใส่ไส้ ศูนย์จุดห้า ไม่ได้นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ส่วนในส่วนของตัวที่เราหมุนตรงนี้นะคะ ใช้เป็นการหมุนออโต้ ไอตัว เดี๋ยวเราซูมนิดนึงนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวหมุนออโต้นะคะ อ่า ค่าของเลขตรงนี้นะคะ พวก F พวก H อ่า สอง บี สอง เอช อะไรพวกนี้คือความเข้มของไส้ดินสอนะคะ ก็อันเนี้ยเป็นไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าเวลาเราซื้อไส้มาเนี่ย หรือว่าเวลาที่เอาไปใช้งาน หรือว่าสอบอะค่ะ เราก็อาจจะหมุนให้มันตรงกับความเข้มของไส้ที่เราซื้อมาใส่นะคะ เราจะได้จำได้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใน ใน body ของไส้ดินสอเนี่ย เราใส่ไส้ที่เป็น ศูนย์จุดห้า ความเข้ม เอช บี ไป อ่า ประมาณนี้นะคะ body ของตัว Rotring หกร้อย นะคะ จะเป็นตัวโลหะทางด้าม อ่า ขอซูมนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ พอดี ซูม อ่า โอเค โฟกัสได้ไหม โอเค ตามนี้นะคะ ก็เป็นตัวโลหะทั้งด้ามนะคะ สำหรับตัว Rotring หกร้อย เหมือนโฟกัสมันจะเลื่อนเนาะ อ่า ตัวลักษณะของตัวด้ามนะคะ รุ่น Rotring หกร้อย นะคะ หรือปัก เอ่อ Rotring เกือบทุกรุ่นนะคะ จะเป็นตัวทรงหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่า สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวโลหะ อ่า ตัวหนังสือสีแดงเนาะ ก็เขียนว่า Rotring หกร้อย แล้วก็ทับด้วยตัวขนาดของ ของหัวดินสอนะคะ ในส่วนของตรงวงแหวนตรงนี้ก็เป็นตัวสีแดงแบบนี้นะคะ แหนบของเขาก็จะมีเขียนระบุว่า Rotring นะคะ อ่า โอเค แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะก็คือเนี่ยวัสดุของเขาจะทำจากวัสดุอย่างดีทั้งหมด Rotring ขึ้นชื่อว่าเป็นในส่วนของดินสอที่เป็น professional นะคะ เขียนดีนะคะ แล้วก็จับถนัดมือนะคะ เขาดีไซน์ออกมาให้มันเหมาะสมนะคะ กับการใช้งาน รุ่นนี้ก็หัวดินสอจะเป็นแบบนี้นะคะ พับเก็บไม่ได้นะคะ สำหรับบางรุ่นอย่างพวก Rapid Pro หรือว่า Rotring แปดร้อย ก็ตรงนี้จะพับหัวเก็บได้นะคะ อ่า อันนี้เนื่องจากเป็นโลหะทั้งด้าม เราสามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันในการใส่ชื่อลงไปที่ตัวด้ามได้ด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Rotring สามร้อย นะคะ Rotring สามร้อย เนี่ย body เป็นหกเหลี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ ทำจากพลาสติกนะคะ ส่วนของตัวด้าม อ่า เห็นไหม วัสดุจะดูแตกต่างกันนะคะ ราคาสองรุ่นนี้ก็แตกต่างกัน อ่า นี้รุ่นของ Rotring สามร้อย นะคะ ทำจากพลาสติกนะคะ ในส่วนของตรงแหนบดินสอเป็น ตัว คล้ายๆสแตนเลสเนาะ ก็มีคำว่า Rotring อยู่นะคะ เราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฟังก์ชันหลักๆคล้ายๆกันนะคะ แตกต่างกันที่วัสดุที่เราผลิตนะคะ ก็ความพรีเมียมจะค่อนข้างต่างกันนะคะ รุ่นนี้เนื่องจากตัวด้ามเป็นตัวพลาสติกนะคะ เราก็จะเลือกทำชื่อในส่วนของตรงแหนบดินสอนะคะ สามารถใส่ชื่อได้ พื้นที่ในการใส่ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะคะ เจ็ดถึงแปด ตัวอักษรเนาะ อ่า ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ในการใส่ชื่อได้ยาวกว่า โอเค ค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีรุ่นนะคะที่นำมาให้ชมกันนะคะ สำหรับรุ่นอื่นๆนะคะที่มีคำถามนะคะ หรือว่าอยากจะให้ present รีวิวนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทัก inbox เข้ามาก็ได้นะคะ ปากกาแบรนด์ก็จะมีอยู่หลายรุ่นหลายโมเดลหลายยี่ห้อบ้างนะคะ หารุ่นไหนอยู่นะคะ เราต้องการดูสินค้างานจริงนะคะ ก็สามารถทักกันมาได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ธิดาและทีมงานปากกาแบรนด์เนมนะคะ ก็ขอขอบคุณไว้ที่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ